เมื่อวันที่ 2 มิถุนายนที่ผ่านมาค่ะ พันเอกจักรพงษ์โพนาแค ผู้บังคับการกรมทหารราบที่ 13 พร้อมด้วยคุณนิตยาโพนาแค ประธานสมาคมแม่บ้านทหารบก สหกรมทหารราบที่ 13 เป็นประธานในพิธีมอบบ้านให้กับพลทหารธวัชชัย พันนา กำลังพลสังกัดกองร้อยเครื่องยิงหนัก กรมทหารราบที่ 13 ตามโครงการซ่อมแซมปรับปรุงบ้านให้กับทหารกองประจำการ
ขออนุญาตบันทึกภาพครับครับหนึ่งสอง
ณ บ้านเลขที่ 22 หมู่ที่ 1 ตำบลวังหลวง อำเภอเฝ้าไร่ จังหวัดหนองคาย โดยคณะชมรมอาสารักษาดินแดนกองพันนเรศวรจังหวัดอุดรธานี และส่วนราชการในพื้นที่เข้าร่วมพิธี โดยการมอบบ้านในครั้งนี้ค่ะ เป็นการปฏิบัติตามนโยบายของกองทัพบก กองทัพภาคที่ 2 กองพลทหารราบที่ 3 ซึ่งหน่วยได้รับการสนับสนุนงบประมาณ จากชมรมอาสารักษาดินแดนกองพันนเรศวรอุดรธานี โดยกำลังพลที่ได้รับการช่วยเหลือในการซ่อมแซมบ้านนั้น เป็นกำลังพลที่ทางบ้านมีรายได้น้อย ความประพฤติดี มีทัศนคติที่ดีต่อสถาบันชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ และไม่เคยมีส่วนเกี่ยวข้องกับยาเสพติด ทั้งนี้เพื่อเป็นการดูแลเรื่องสวัสดิการความเป็นอยู่ เป็นการสร้างขวัญและกำลังใจให้กับทหารกองประจำการ และพัฒนาคุณภาพชีวิตของกำลังพล และครอบครัวให้มีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น มีขวัญกำลังใจในการทำความดี และสนับสนุนการปฏิบัติงานของกองทัพบกต่อไปค่ะ